สวัสดีครับ เปิดไม้มาอีกแล้วมื้อนี้ มาไกลเหมือนกันครับมื้อนี้โอ้ทางมาอยากนี่ครับ
ดีครับ
มาเร็วมาเนี่ยวะ
เนี่ย
นั่นเดี๋ยวสวัสดีครับ
ส
วัสดีครับ
โอ้จานใหญ่ออกมาแล้วมือนี้
เกือบเอาแดงนี่
โอ้ ไม่ได้ใส่หมดแดง
ไม่ใส่
หมุนต้นไม้
จอดรถติดหมดแดง โอ้กินเอ็มร้อยก่อนค่อยไป เอาเอ็มร้อย หนาวโอ้สาเสือมาเผื่ออาจารย์ใหญ่ไหม
จานใหญ่แล้ว สุดละ
จานใหญ่ไปอักเอาผู้เดียวว่าจาก เอาครับลุ้นๆน้องกันครับมือนี้ ไม้งามครับ เอาครับ
วันไทย
มีนกตัวหนึ่งขยับมาเนี่ยครับกุกเดียวคันตัวนะครับ เหมือนที่มาบ่ ครับกุกเดียวเสียงกลาง เสียงหน่อยไปกลาง ขยับมาตัวนี้ครับ อ่านไปตัวนี้ครับ เบิ้งที่มาบ่ ลุ้นน้ำกันครับ มาครับ ลุ้นๆครับ โอ้ยครับนกตัวหนึ่งขันอยู่คู่ตาครับ พูดอะไรคู่กันอยู่ทั้งคู่ตาครับ ทั้งปลาอยู่ข้างบนเป็นคู่ตา ด้านนี้กับหมออยู่ กลับมาพิงตัวนี้เมื่อกี้มันก็ไล่คู่กันอยู่ โอ้ครับลุ้นๆครับ มีนกมาหาบ่ ไม้หมอครับนกขันไหลอยู่ ลุ้นๆครับมีนกมาในไทยบ้างครับ ตัวกำลังขันจิกหญ้าจิกยังครับไปครับลุ้นๆน้ำกันครับ โอ้ เมื่อมันจะหนีบ่ มันหนีได้ไหลมันเนี่ย บินหยอกกันอยู่สองตัว นกกลางมาหากันไหม เบิ่งไปว่าคนกี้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  เลี้ยงสัตว์อีกแล้วแบบ แต่นกปลายังมาขาย นกปลามีตัวนี้นะครับเมื่อกี้ สิ่งไหนเนาะ ครับใหญ่ครับ มันมีนกมากครับ นกอยู่สายทางนั้นครับ ไล่คู่กันอยู่ ได้ยินเสียงคู่อ่างตลอด อยู่ทางนี้ครับ ทางนี้มีแต่เหลียวกับเหียงมา นี่ครับ มันมีนกมาไก่ยักตัวครับนี่มาเทียน ข้าวหนึ่งตอนที่แรก ประมาณ10 นาทีแหละครับ มาอยู่กกมัน กกนั่นแล้วมาจับกกนี่ หายเลยครับบัดนี้ นกนี่อยู่แถวนะครับ เดี๋ยวผมใหญ่นกเข้านะครับเดี๋ยวใหญ่ไปรอนะครับรอคนทาง รุ่นๆครับบัดนี้ หมายย่างหมอเลยโอ้โห ครับว่ายนุกันนะ มาบ่ ลงไปทางดีไหม เสียงเหียกอยู่ บอกเสียงหน่อยก็เหียกอยู่นี่ตัวนี่ บ่นั่นนั่นตัวนั้น ไปครับ
หม้อไฟ
มองนั่นไหมนกมาแล้วแล้วมาสองตัวเรียบร้อยดีเงียบเบิดป่าเลยมองนั่น บินลงไปหาทางนกนั่นแหละก็เสียงเงียบเบิดป่ากันสองตัว กู้อ้างตลอดตัวหนึ่งอยู่ทางเลาะหมองเขาจอดรถไหม
อืม
ขึ้นมากู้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 อยู่ไหมบ้า
นี่หน่อยมันเหี่ยอยู่นี่ต้องไม่สิไป ต้องใช้คนมาของมันอยู่นี่มีคนยางอยู่ไปหาคน
บัว เนื้อ นกเหนียวครับว่ะใส่ในป่าอยู่ข้างบ่
นี่นะ
มีช่องบ่
มันไม่ไปไม่ใช่
ใส่ในป่าเลย
มันจะไปใส่ไม่ไหน
มีช่องอยู่เนี่ย มันบ่หกเลย นำเข้าไปกันเลยตัว เนี่ย ย่านแต่เขาง่วงมากกว่า ผมลุ้น นั่งไกลๆครับ รู้ว่านกมันติดตื่นมาขึ้นมา ครับลุ้นๆนะต่ออยู่ในป่าเลย เกี่ยวขันแบบว่านี่ประคัน นั่นน่ะอยากยุ่งหลังตัวนึง ลุ้นๆครับลุ้นๆครับ นะครับ ง่าย นำมาต่อในป่ากันยังบ่นำมาอยู่ มาข้าวหนึ่งครับ บินสากมาทางบุละโฉงเหียกใจมากๆเลยครับ นั่งเบิ่งอยู่ครับ พูดเสียงเหียกอยู่ข้างล่าง เทิงล่มแล้วครับ8 โมงกว่าแล้วครับ เฮ้ย ไปครับง่ายไหมครับ หาตัวมันสู่ เอาครับ เงียบป่านกป่าก็เงียบแล้วครับ ใส่ไว้คมนี่นะครับ ใส่เบิ่งจะเข้าครับเดี๋ยวไปนั่งอยู่อุ้มแล้วครับ ไม่ได้ตั้งกล้องครับร้าน นกไม้ไทยเบิ่งครับ โอ้ครับรุ่นๆครับ ครับ ลบ นี่ว่าขันยืนต้นนั่นตัวหนึ่ง กุกเดียวบ่มาไกลเลยครับ ครับมาอย่างงามเลย ลมแห้งกับแห้งไป เนี่ย เสียงคู่กันอยู่ฝากบ้านแบบกุกกากากากอยู่ ลมลม ปัญหา สงสัยเสียงนกนั่นแหละครับคู่กากากอยู่โอ้เพียโอ้บินกลับมาสองตัว เห็นผมแล้วไปแล้วครับ มาสิวนกลับขึ้นมาบ้าน ไปได้ละ ปื๊ดไปไกลแท้ ไปคู่หนึ่งครับ โอ้ ท่านบอกขั้นไหนนี้เมื่อกี้พอดีเลยเดี๋ยวบินน้อยช่อง เห็นเขา โอ้ง่ายครับสงสัยเสียงนกนั่นแหละคู่กากากเลย ครับนั่นแหละแตกหนึ่งโอ้ ยอดเลย
เอาง่ายก็ตัวนี้เราสิได้
เหนียวกับบอกคู่อ่างอยู่นี่เลย มื้อเช้านี่ได้ยินเสียงนกคู่อ่างตลอดได้อยู่นี่
มันมีตัวหนึ่งก็ลงเบื่อบักอ้างตัวนี้ได้ตัวนึงก็
ได้ตัวอ่างบ่
อ้างมาหลายคำดอกมีพี่น้องสาวสองสามคว่ำไปกัน
อ่างแค่คำ หน้าใส่ไปเซ็น
ผมดูหน่อย
ไอ้นุการอยู่ทางไหนบัดนี้
นี่มุมสาย
ผมใส่อยู่นั่น มีตัวนึงขันโยนกุกลักกุกลักดักอยู่ทางนั้น
เสียงหน่อยตัวนึง
บ่เข้าติตัวนี้
เสียงคัน เจ้าก็ได้อยุ่นี่ละ
โอ้เศร้าอยู่เหมือนกันแล้วมากไหมสองตัวเห็นบ่มันบินมาทางหน้าอยู่
แล้วหลาย ออกลัดแล้วหันสองเสีย
ไอ้นุการแตกวะ
บ้านรู้
มันได้แตก
เดี๋ยวเห็นแต่นกเพิ่นแล้วเอิ้นใส่ก็เลยถอยวันนี้แล้วบอกผมไปตัวหันก็เลยบ่จากยางกายนกลงไป
มื้อเช้าหน้าได้อยู่ไสมุมบุญ
คือลาดแหลก ตัวอ้าง
เนี่ยได้ยินแต่เสียงนกคู่อ่างเกือบตลอดเลยตัวนึงเสียงกลาง
เหนียวอย่าง
ได้ยินบ่
แต่ตัวนี้เดียวนี่กัน
ตัวนี้บ่ บักนี่บ่
เสียงสูสีกับหมูหลานนะ
เนี่ยตัวนี้มันบ่เพราะว่าก็ได้ยินเสียงมันเงียบไปไหม นั่นแหละจัดคู่อ่างครับ น้ำ
ตัวนี้มันวนอยู่นี่
ใส่เวียงไว้ใส่ดักไว้ทางนี้ไป
กำลังขึ้นมา แต่ใส่ผม
เดี๋ยวครับใส่ครับ คือครับ ง่ายครับ กลับบ้านชัว มาโกงนั่น บ่ยอมเขา ไปโกงนั่นโกงนั่น ตัวนึงบินขามทงมากครับ ของนาแหล่ก็ใส่อยู่โกกดูเนาะ อยู่ไกลกัน ครับ ไปครับกลับบ้าน ครับ แตกแห้วหรือเปล่า
เหนียวหักวันนกไหม
<laughs> อู้บักนั่นแม่บินตะกลางทงหรือมา วันที่ลงโค้งนี่มาลงสากขึ้นไปพุ่นอ่ะกกพุ่นอ่ะ แตกหนึ่งครับ <laughs> เหนียวนึบเหนียวอีหลี ยอมรับเลย เหนียวมาพ่อบ่สนใจนกต่อผม โอ้โห สุดยอด ว่าสิแตกได้มือเศร้าแล้วเนาะไอ้
เอ้ย
ไก่น้ำไปใส่ในป่าไหม
ไปผ้าน่ะ
เนี่ยบักเทียงหน่อย มาปึ๊บบ้านที่เก่งพ่อสูนหอนนกต่อบ่เถียงว่ายังนกต่อคู่ใส่ไปอาดหลาดโว้
ใส่อยู่หันกันไปเถียงอยู่เลย
บักเถียงหน่อยละมันบินจากของไงล่ะไปหาของไง
เถียงไปอยู่ข้าพุ่นบินขาไปพุ่นโอ้บินลงไปตามโอ้ย
แต่อย่ากลัว
มันเป็นที่บินลงเถียง
มือเศร้า อยู่หลักแรกนี่ไหมนก กุกเดียวกุกเดียวเสียงกลางเสียงหน่อยเลยอยู่หมองต้นนั่น เมื่อแมนโตลงไปตีห้องนาเลียที่นาเลียว่ามันไปตีกันอยู่กลางทงทางหุ่น
เสียงน้อยๆแหบๆดอก
เนี่ยแล้วเราไม่เถียงบักโชคอยู่เศร้าขันมัน10 นาทีนะมาเฮี้ยงเลย
ลงข้างหลังตีกันตุบตับตุบตับเซ้ยวันนี้
มันกำลังไปเฮี้ยงกันวันนี้เหลียวมาสองตัว
มาดิปล่อยมันตีเป็นปูนกับย่านขนนกมุนบ้านนี้
ไปอาดหลัด ก็แต่ว่าแล้วหลายก็เก่านี่
เนี่ย
ยอมรับเลย
เลี้ยงเลยเลี้ยงเหลียว
สองตัวห้องกี้กี้กี้มื้อเช้านี่
ต้องเว้าเลยเลี้ยงเหลียว เป็นครูเป็นครูเลย
มาคู่นี่นกกำลังขันแตกสวดๆเงียบเบิดป่าเลยแม่ บินมาทางของนาเลียนี่แหละ
แล้ว
ได้ยินแต่เสียงนกป่าเงียบเบิดคือกัน
ว่าต้นควายติดนกต้อนกนั่น
เออนี่แหละ
ว่านกบ้านบ่ย่านนี่ครับซ้ำใดซ้ำหนึ่งแต่ว่านกบ้านเขามันหนี
เออนกบ้านยืนหดตัวยอยอยู่ โหหลากแหลกหมอคักหมองไก่ใส่ ไปหัวก็ขันอยู่เนาะ นี่แม่มันขันได้อยู่นี่แม่บ่เอาไปเลยบัดนี้
นกมันอยู่ยานนี่แหละ
อยู่เอาปลาอ้อยเขาเจ้านี่ มันได้ปะนี่ เว้ยดิลมแห้งปะนี่ จอดฟังไว้แยกหลัก
ตัวนี่ตัวบังปลา
ตัวยากลมแห้งว่ะทางบือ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 อยู่
ตัวบังปลาอยู่ข้า
เอาครับ
ปลาโอ้ย
ปัง
อยู่ลงหมกหมู่หลานไหม เดี๋ยวมองโคก
ถ้าเลยคูอ่างครับ
โคกหันนะ
ตัวนี้
ไปอยู่ค่ะ
เอาครับ
เออ มันก็ตรงขามทางหมอง
ไปครับ